ฮัลโหล ไผปากมา
นี่สุดหล่อเอง ไปเสี่ยว ไปหลิ้นนำปีใหม่กัน นี่มึงพร้อมหรือยัง
โอ้ย บักปอบมึงเอ้ย กูละถ่ามึงโทรหาตั้งแต่มื้อวานพุ้น
เออ เดี๋ยวกูไปหา อีก 5 นาทีฮอดเด้อ
มึงฟ้าวมาหั้น กูละพร้อมตั้งแต่มื้อวานพุ้น เฮ้ย เผื่อสิได้หลิ้นนำกะปาเข้าไปมื้อที่สองแล้วกู
ยูฮู กำพร้า ไปไปเสี่ยว ไปหลิ้นนำปีใหม่กัน
โอ้ย เผื่อสิมาได้เนาะ บักสุดหล่อ มื้อวานปล่อยให้กูถ่าหมดมื้อเลย
เออนา เออนา มื้อวานกูคาเมาค้าง
ซั่นมื้อนี้ก็จัดเต็มโลด ไปถนนข้าวสารกันเลย เฮ้ย สู ผู้บ่าวมา เกียมเด้อ เกียมเด้อ เกียมหดผู้บ่าว ได้เลย กูพร้อมที่จะจับหำมันแล้ว เฮ้ย บักสุดหล่อ หยุดรถทะแม่ มึงเห็นบ่นั้น กะเทยเด้นะ
โอ้ย มึงสิย้านหยัง กะเทยกะคนคือกันติวะ
กะกูย้านเขาจับหำกูนี่หวา
โอ้ย หำถนนซาเขียวนี่ยังย้านเขาจับ
โอ้ย โอ้ย ผู้บ่าวมาแล้วสู ลุมมันทะแม่
เป็นจั่งใดกำพร้าเสี่ยว
โอ้ย เปียกไปหมดโตเลยกู แถมมันดึงเอาสลิปกูไปนำ
ฮ่าฮ่า ได้เปียกสมใจแล้วบ่มึง